สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์เคี้ยวเอื้อง ขนาดเล็ก สถานีวิจัยคลองหอยโข่ง คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานทางวิชาการของศูนย์วิจัย อาทิภารกิจของสถานีวิจัยคลองหอยโข่ง ความก้าวหน้าของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริงานวิจัยปาล์มน้ำมัน พันธุ์ทรัพย์มอหนึ่ง กล้องบันทึกภาพรากพืชระบบอิเล็กทรอนิกส์ และความหลากหลายของพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านในเขตภาคใต้ของประเทศไทย สถานีวิจัยคลองหอยโข่งนี้เป็นสถานีวิจัยของคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ใช้ประโยชน์ด้านการเกษตรในการเรียนการสอน การวิจัย และบริการวิชาการแก่สังคม โดยมีศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็ก เพื่อศึกษาวิจัยค้นคว้าให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะ และถ่ายทอดสู่นักวิชาการและเกษตรกร ผลิตพันธุ์แพะเนื้อเพื่อสนับสนุนการวิจัย และเพื่อจำหน่ายแก่เกษตรกรให้มีพันธุ์ที่ดี ต่อจากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าของการเตรียมแพะพระราชทานให้แก่ราษฎรในภาคใต้ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแพะพันธุ์แบล็คเบงกอลเพศผู้จำนวน สี่ ตัว ให้แก่ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็ก โดยมูลนิธิชัยพัฒนาได้ดำเนินการจัดมอบเพื่อสนองพระราชดำริ เพื่อใช้ในการศึกษาและขยายพันธุ์ โดยการนำไปผสมพันธุ์ร่วมกับแพะพันธุ์ท้องถิ่น เพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นถิ่น จากผลการทดลองเลี้ยงพบว่าแพะพันธุ์ผสมจะมีความสามารถในการทนทานต่อโรค และสภาวะอากาศที่ทุรกันดาร ตลอดจนสามารถผสมพันธุ์ให้ได้ลูกได้มากจำนวน ซึ่งเกิดจากการผสมลักษณะเด่นระหว่างพันธุ์พื้นเมือง และพันธุ์แบล็คเบงกอล สำหรับมอบให้แก่ราษฎร และยังเป็นการส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรอีกทางหนึ่ง ในการนี้ได้พระราชทานแพะลูกผสมแบล็คเบงกอลพื้นเมือง แองโกโนเบียน ที่ผสมไว้ใช้ในงานของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว แพะลูกผสมที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็ก คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จังหวัดสงขลาจัดถวายจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว ประกอบด้วย แพะพันธุ์บอพื้นเมือง แองโกโนเบียนพื้นเมือง จำนวน สิบ ตัว และแพะพันธุ์พื้นเมือง แองโกโนเบียนจำนวน สิบเอ็ด ตัว รวม สี่สิบสอง ตัว แก่ตัวแทนหน่วยงานและราษฎร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีทรงเป็นประธานพิธีวันคล้ายวันสถาปนาค่ายสิรินธรครบสามสิบหกปี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามค่ายแห่งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เคยทรงดำรงตำแหน่งนายทหารพิเศษประจำกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ห้าและทรงเปิดป้ายค่ายสิรินธรเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จึงกำหนดให้เป็นวันสถาปนาค่ายสิรินธร ปัจจุบันได้ย้ายหน่วยไปอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาส่วนหน่วยภายในค่ายสิรินธรขณะนี้คือกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสอง ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทวิวัฒน์ปฐมภาคแม่ทัพภาคที่สี่เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นคณะผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับสิ่งของพระราชทานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ตนและกำลังพล จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ไปตรวจรักษาประชาชนโดยมีศูนย์แพทย์ทหารบกจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีและยะลาไปให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปโรคตาทันตกรรมกายภาพบำบัดนวดแผนไทยและฝังเข็มแก่ประชาชนในท้องถิ่น ส่วนใหญ่เจ็บป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ แล้วทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จซึ่งส่วนมากนับถือศาสนาอิสลามประกอบอาชีพทำสวนยางพาราและสวนผลไม้ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเรียนดรุณปรีดาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสิรินธรที่จัดสร้างขึ้นเพื่อแบ่งพื้นที่การเรียนการสอนของเด็กนักเรียนในช่วงปฐมวัยหนึ่งและสองให้เป็นสัดส่วนพร้อมแบ่งพื้นที่เป็นห้องพักครูและห้องสุขา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสิรินธรนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริและพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยเปิดรับดูแลเด็กอายุ สอง ปี หก เดือน ถึง ห้า ปีที่อาศัยในค่ายสิรินธรและพื้นที่ใกล้เคียงปัจจุบันมีนักเรียนชายหญิงรวม สามสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานอุปกรณ์การเรียนและของใช้แก่เด็กพร้อมกับทอดพระเนตรการแสดง เวลา สิบสี่นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา ในการนี้พระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มที่ระลึก แก่ผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในรอบปีของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นเกียรติประวัติและเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีผู้ผ่านการคัดเลือกรวมจำนวน เจ็ดสิบสอง คน แบ่งเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่กลุ่มข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น และพนักงานรัฐวิสาหกิจกลุ่มผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องถิ่นชุมชน และกลุ่มผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ประชาชน และองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการพระบารมีปกเกล้า จัดแสดงกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ครอบครัวพระบารมีปกเกล้า ตามหาบุคคลในครอบครัวจากเก้าภาพความทรงจำ เมื่อครั้งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การแสดงผลการดำเนินงานของศูนย์ในโอกาสครบ สามสิบห้า ปีการก่อตั้งศูนย์ และการดำเนินงานในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรตามโครงการพระราชดำริ อาทิ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ได้คัดเลือกพื้นที่ดำเนินการบริเวณอ่าวปัตตานีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อสร้างความยั่งยืนในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ โดยขอพระราชทานพระราชานุญาตเข้าร่วมโครงการ และแต่งตั้งคณะทำงานร่วมดำเนินการ เพื่อสนองพระราชดำริได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการจัดตั้งโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยน้อมนำแนวทางการจัดการศึกษาตามรูปแบบโรงเรียนพระดาบสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมาขยายผล และประยุกต์ให้เหมาะสมกับสภาพสังคม ศาสนา และวัฒนธรรมท้องถิ่น เปิดสอนสี่สาขา คือช่างซ่อมรถยนต์ ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างซ่อมเครื่องจักรกลการเกษตร และช่างไฟฟ้า ปัจจุบันศิษย์พระดาบสในพื้นที่ชายแดนภาคใต้กว่า สามร้อย คน จบการศึกษามีงานทำ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ ทั้งยังเป็นที่พึ่งของครอบครัวและชุมชนได้เป็นอย่างดี ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.เป็นหน่วยงานอำนวยการระดับพื้นที่ ซึ่งรัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยพัฒนามาจากศูนย์ประสานงานการปกครองจังหวัดชายแดนภาคใต้ของกรมการปกครองที่มีอยู่เดิมทำหน้าที่เร่งรัด กำกับ ดูแล ประสานงาน ผนึกกำลัง และติดตามประเมินผลการปฏิบัติของหน่วยงานฝ่ายพลเรือน ในพื้นที่ให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของนโยบายความมั่นคงแห่งชาติ เกี่ยวกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งความร่วมมือในระดับท้องถิ่นกับประเทศเพื่อนบ้าน ตลอดจนการประสานงานกับส่วนราชการในพื้นที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ โคกปาคาบือซา บ้านจารอสโต ตำบลกะลุวอ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส จำนวน แปด โครงการ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นแหล่งจ้างงานแก่ราษฎรที่ยากจน เป็นแหล่งอาหารปลอดสารพิษแก่ชุมชน และเป็นแหล่งให้วิชาความรู้ในการประกอบอาชีพ รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาดูงานและท่องเที่ยว ซึ่งประกอบด้วยโครงการฟาร์มตัวอย่าง บ้านตอหลัง และโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านป่าไผ่ อำเภอระแงะ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ฟาร์มตัวอย่างบ้านโคกโก โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ฟาร์มตัวอย่างบ้านโคกไร่ใหญ่ อำเภอสุไหงปาดี และโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างบ้านสะแนะ อำเภอรือเสาะ ปัจจุบันสมาชิกสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตนเอง มีความรู้ความเข้าใจในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้ มีงานทำ มีคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผลการดำเนินงานในปีนี้โครงการฟาร์มตัวอย่างทั้ง แปด แห่ง เป็นแหล่งผลิตอาหารสู่ชุมชน ที่มีการส่งเสริมปลูกพืชผักพืชไร่และไม้ผลกว่า ยี่สิบ ชนิด และด้านการปศุสัตว์ เช่นเลี้ยงแพะ ไก่พันธุ์พื้นเมือง ตลอดจนมีการแปรรูปผลผลิต เช่น น้ำลูกหม่อน โดยทางการเกษตรนำไปจำหน่ายที่ตลาดสด แหล่งชุมชน และสถานที่ตามหน่วยงานราชการ จากผลสำเร็จมีผู้สนใจเข้าศึกษาดูงานโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน มีผู้เข้าร่วมฝึกอาชีพกว่า สองพัน คน จากนั้นทอดพระเนตรแปลงสาธิตนวัตกรรมการปลูกพืชของฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ โคกปาคาบือซา ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการปลูกพืชบนดินทราย โดยใช้วิธีปรับปรุงดินด้วยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ สอง ตัน ต่อไร่ต่อปี ปลูกพืชผักโดยใช้วิธีทำซุ้มเชิงไม้ประดับ ใช้ฟางข้าวหรือพลาสติกคลุมที่โคนต้น เพื่อลดปัญหาวัชพืช รดน้ำด้วยระบบน้ำหยด ป้องกันน้ำระเหยจากดินง่ายและประหยัดแรงงาน รวมทั้งสาธิตการปลูกพืชในถุงปุ๋ย มีในกรณีที่มีพื้นที่จำกัด จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาริมน้ำ ทอดพระเนตรกิจกรรมของศูนย์ศึกษาเพื่อการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ได้ส่งเสริมโครงการฟาร์มตัวอย่างด้านการประมง โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดนราธิวาส ได้สาธิตการเพาะเลี้ยงปลาสลิดและแปรรูปปลาสลิด ด้านกรมชลประทานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดำเนินการขุดสระน้ำจำนวนสองสระและก่อสร้างโรงสูบน้ำ ในปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ขุดสระบาดาลสองแห่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีแผนงานก่อสร้างโรงสูบน้ำสามแห่ง และถังเก็บน้ำ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนกิจกรรมด้านสวนป่าและสัตว์ป่า ได้รวบรวมพันไม้เพื่อการอนุรักษ์ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานด้านการทรัพยากรป่าไม้ โดยได้รวบรวมแปลงป่าไม้ ป่ากินได้ อาทิทุเรียนน้ำ จากนั้นประทับรถพ่วงพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการขยายพันธุ์มะละกอเรดเลดี้ โดยวิธีตอนกิ่ง ทำให้ได้พันธุ์มะละกอพันธุ์แท้ และได้ผลรวดเร็ว นอกจากนั้นยังมีสามารถจำหน่ายต้นพันธุ์มะละกอที่ได้จากการตอนกิ่งเป็นการเพิ่มรายได้ โดยปลูกในพื้นที่ สอง ไร่ สามร้อยแปด ต้น ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างดี ส่วนการปลูกหม่อนผลสด ดำเนินการปลูก สอง ไร่ ใช้หม่อนพันธุ์เชียงใหม่ ปลูกครั้งที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เริ่มเก็บผลผลิตเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ผลผลิต สองร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนรับรองที่ประทับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นางสายหยุดเพชรสุข ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ตอบปัญหาทางวิชาการ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และนักเรียนทีมชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหา ได้แก่เด็กหญิงโยลดายอดเสา และเด็กหญิงอิสราประทักการ ทีมโรงเรียนนราธิวาสเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัลพระราชทาน